นี่ครับหมูยอสามชัยกรุ๊ปจากจังหวัดอุบลราชธานีโดยเจนไนท์นะครับอันนี้เราก็ ส่งมาจากอุบลราชธานีครับขึ้นเครื่องบินมาโดยบริษัท PAGS และ WAC ครับตอนนี้มาถึงที่ซิมรารีสอร์ทที่หาดปลาบ้านฉางจังหวัดระยองเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราให้เชฟของเรานะครับนี่ก็ไปทำการนึ่งมา เดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูครับอันนี้ พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนี่ครับ ละมุนครับ แซ่บอีหลีอีกแบบหนึ่งก็ แบบที่มีหนังข้างในด้วยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของ ซิมารีสอร์ทนะครับ นี่มีหนังนะครับมีหนัง
เอาซอสพริกไปให้เก็บไปได้ แล้วก็เอาเกลือ
บอกเลยว่าสุดยอดมากครับและอันนี้ เอาไปทอดนะครับหมูยอ สามชัยกรุ๊ป ให้เชฟเราไปทอดลองมาดู
เอาไหมเกลือ
จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นยังไง
แล้วก็
บอกได้คำเดียวครับ
ถ้วยแบ่งมา
แซ่บอีหลี นึกถึงหมูยอนึกถึงของฝากที่อุบลราชธานีต้อง สามชัยกรุ๊ปเท่านั้นนะครับบริหารงานโดยเจ๊ไนท์สุดสวยใจดีครับ